รหัสต่อไปค่ะ เจ็ดเก้าศูนย์สาม ค่ะ เจ็ดเก้าศูนย์สาม ค่ะ สายสะพายคู่ตัวตัวนี้เป็นงาน cross body นะคะ หน้าเรียบค่ะสำหรับตัวนี้ค่ะ ฐานกระเป๋าของเขานะคะ จะอยู่ที่ สิบ นิ้วครึ่งค่ะ ความสูงค่ะ หก นิ้วครึ่ง และความหนาค่ะอยู่ที่ สี่ นิ้วครึ่ง สายสะพายคู่ตัวนะคะ ปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อนค่ะ แล้วก็ฐานกระเป๋าค่ะเสริมแข็งไว้ให้นะคะ เนาะอ่ะคุณพี่หนึ่งช่องค่ะด้านหน้าค่ะ กระดุมแม่เหล็กเนาะตามด้วยซิปบนค่ะหนึ่งเส้นตัวนี้เปิดไปค่ะด้านในค่ะ จะมี pocket ให้นะคะ แล้วก็ซิปล้วงหลังตรงกลางจะเป็นช่องโล่งๆกว้างๆแบบนี้เลยอ่ะคุณพี่ด้านหลังหนึ่งช่องซิปค่ะ ความลึกค่ะอยู่ที่ สี่ นิ้วครึ่ง ห้า นิ้วนะคะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นตัวนี้ราคาดีจัง สองสี่เก้าศูนย์ นะคะ ราคาป้ายเต็ม สามพันแปดร้อย ค่ะ ราคา ซี เอฟ คือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะสีพร้อมส่งค่ะคุณพี่วันนี้กัญญามีเจ็ดสีพร้อมส่งสีที่กัญญาสะพายอยู่ตอนนี้คือสีม่วง กระเป๋าตังยาวใส่ได้นะร่มพับสั้นใส่ได้นะคะสำหรับตัวนี้เนาะชั้นล่างสุดเดี๋ยวรอสักครู่นะคะกัญญาต่อจากอันนี้ให้เลย สีดำนะคะสีดำตามด้วยสีบอสตันสีเขียวบอสตันคุณพี่นะสีน้ำตาลค่ะถัดไปค่ะ สีมอคค่าค่ะ สีกากีค่ะ ตามด้วยสีแดงค่ะคุณพี่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะเจ็ดสีพร้อมส่งค่ะ